Hello everyone, today we are going to do exercise on page number 79. Extra, extra กิจกรรมเสริมทักษะ Where to go, what to wear เลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ไปชายทะเล เข้าค่ายซื้อของ และงานวันเกิด จากนั้นวาดภาพเสื้อผ้าและเขียนคำศัพท์ลงในตารางตามตัวอย่างที่กำหนดให้ แต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล number แล้วก็ชั้นลงไปนะคะ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ คำแรกคือ beach beach ชายหาดนะคะ เขามีมาให้แล้ว A swimsuit ชุดว่ายน้ำนะคะ ต่อไปคือ camping camping ก็คือไปเข้าค่าย shopping shopping ไปซื้อของ birthday party birthday party งานเลี้ยงวันเกิด camping นะคะ ชุดที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ ก็จะมี a t-shirt a t-shirt ก็คือเสื้อยืดนั่นเอง จากนั้นก็ต้องเป็น pants pants กางเกงขายาว แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยรองเท้าต้องเป็น sneakers sneakers รองเท้าผ้าใบนะคะ ใส่รองเท้าแตะไปปีนเขาไม่ได้นะ เดี๋ยวข้อเท้าพลิกมันอันตรายนะคะ ต่อไปค่ะ shopping shopping ไปซื้อของ คุณครูยกตัวอย่างมาให้คือ tank top tank top ก็คือเสื้อกล้ามอะค่ะ ตามด้วย shorts shorts คือกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็รองเท้าคือ sandals sandals รองเท้าแตะแต่มีสายรัดนะคะ เราจะเรียกว่า sandals and birthday party ไปงานเลี้ยงวันเกิดมันก็ต้องแต่งชุดสวยๆหน่อยเนาะ ชุดที่คุณครูเลือกมาให้คือ a dress a dress ชุดกระโปรง รองเท้าก็ต้องเป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ คือ slingbacks slingbacks รองเท้าส้นสูงแบบนี้ เขาเรียกว่ารองเท้าหัวปิดนะคะ แล้วก็จะมีสายคาดข้างหลัง เรียกว่า slingbacks อย่าลืมเติม s นะ เพราะรองเท้าเป็นรูปเอกพจน์มี 2 ชิ้น นักเรียนก็สามารถดูคำตอบของครูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ แต่แนะนำไม่ให้ copy นะ นักเรียนควรที่จะเลือกคำตอบของตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆค่ะ Okay, that's all for today, guys. Thank you so much for joining me in this video and see you next time. Bye bye.